พึ่งพากันตั้งสติสำรวมใจของตนให้แน่วแน่ พิจารณาตามธรรมะที่ อธิบายไปโดยลำดับ ให้มันเห็นแจ้งไปในใจของตน อย่าสักแต่ว่าฟัง เฉยๆฟังแล้วแล้วไปเลย ไม่คิดว่าจะกำหนดจดจำเอาอะไรเลยอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะจากการฟัง เพราะว่าทุกคนนั้นไม่ได้รู้ไม่ได้ฉลาดมาแต่เมื่อเกิด เกิดมาแล้วเจริญวัยใหญ่โตแล้ว เราก็จึงได้มาฝึกฝนตนของตนด้วยการศึกษาแล้วเรียนวิชาความรู้ต่างๆตามวัย เมื่ออยู่ในวัยเด็กก็เรียน หนังสือภาษาของชาติ ให้ เขียนได้อ่านออกคล่องแคล่ว อย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่ามันรู้มาแต่เมื่อเกิดมาแล้ว เกิดมาแล้วก็มาเรียนเอา ไม่ เมื่อผ่าน การศึกษาความรู้ ในทางโลกแล้ว ในฐานะเราเป็นคนไทย นับถือพุทธศาสนา ธรรมเนียมมีอยู่ว่าเกิดมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ย ก็ต้องบวช เมื่อนับถือกันเป็นธรรมเนียมมาอย่างนั้น ดังนั้นแหละ เมื่อผู้ที่ผ่านการศึกษาเล่าเรียนมาแล้ว บางคนก็เลยเข้าวัดบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ ยังไม่ครบยี่สิบ เมื่อมีศรัทธาแรงกล้าก็มาบวชเป็นสามเณรไปก่อน อย่างนี้นะ เมื่ออายุครบบวชพระแล้วก็บวชพระต่อไปอีก อันนี้มันเป็นธรรมเนียมกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนู่น เหมือนอย่าง ใน ตระกูลของพระพุทธเจ้านั่นนะเรียกว่าพวก พวกสักยราช เมื่อนี้ตามประวัติของ พระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะนี่ท่านมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งเรียกว่า ท้าวมหานาม สองพี่น้องมาปรึกษาหารือกันบัดนี้ เอ๊ะนี่ตระกูลอื่นๆนะ เขายังออกบวชกันตามเสด็จ พระบรมศาสดาซึ่งเป็นพระญาติผู้ใหญ่ของพวกเรา วันนี้ในครอบครัวของเราเนี่ย เรายังไม่มีใครออกบวชตามเสด็จเลยว่างั้น เราสองพี่น้องเนี่ย อ้าวใครจะไปบวช น้องจะไปบวชหรือว่า หรือว่าพี่จะไปบวชเรามาตกลงกัน เอ๊ะ อนุรุทธะนี่ก็พูดกับพี่ชายว่าน้องเห็นจะไปบวชไม่ได้หรอก เพราะว่า เป็นผู้สุขุมารชาติ ไม่เคยกากรรมลำบากอะไรเลย อย่างนี้แล้วจะไปบวชคงไม่ได้หรอก ผู้พี่ชายก็ว่าเออถ้า ถ้าแกไปบวชไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่จะไปบวช แต่ว่าให้น้องศึกษา ความรู้เกี่ยวกันกับการทำนาทำสวนนะ เพราะว่าตระกูลของเราเป็นตระกูลชาวนาเป็นผู้ทำนา สมัยนั้นนะถึงแม้เป็นกษัตริย์เป็นเชื้อเจ้า ก็ทำนากันเป็นพื้นเลย ดังนั้นน้องจะมาศึกษาเอาความรู้ในการทำนาเสีย ดังพี่จะเล่าให้ฟัง การทำนานี่มันก็เริ่มตั้งแต่ไถแต่คลาดแล้วก็หว่าน เมื่อกล้ายาวขึ้นมาแล้วก็ถอนออกไปปักดำ อะไรท่านก็บรรยายไปให้ฟัง จนตลอดได้เก็บเกี่ยวจนได้นวด ขนเข้าขึ้นยุ้งขึ้นช้าง พออนุรุทธะได้ฟังอย่างนั้น ท้อใจวันนี้โอ้ แหมการทำนาทำสวนนี่มัน ยากลำบากเหลือเกินนี่ น้องไม่เอาแล้วไม่ทำหรอก น้องจะหนีไปบวช ขอให้พี่ทำนาเลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปซะ เออถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะทำเหมือนกัน พระอนุรุทอนุรุทธะก็ไป กราบลามารดาวันนี้ มารดารักหลายรักลูก ไม่อยากให้บวชเลย อนุรุทธะก็ไปอ้อนวอนหลายครั้งหลายหน มารดาก็หาอุบายพูด ถ้าหากว่าแกจะบวชจริงๆนะ ก็ให้ไปชักชวนเอา ภัททิยะ ผู้เป็นสหายของลูกนั่นน่ะ ไปบวชด้วยกันว่างั้น แม่จึงจะยินยอมให้ไปบวช ตอนนี้อนุรุทธะก็เลยไปหาเพื่อน หาเพื่อนไป ชี้แจงเหตุผลให้เพื่อนฟังว่าโอ้ยการบวชของเรานี่มันเนื่องอยู่กับเพื่อนเนอะว่างั้น เพราะมารดาของเรามีพันธะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนจงออกบวชด้วยกันกับเราเถิด ภัททิยะกุมารก็ ไม่ขัดมันนี่เอาบวชก็บวชนั่นเนี่ย ก็เลยไปบวชด้วยกันสองสหาย ภัททิยะนี่เป็นพระราชานะเป็นผู้ครองเมืองนะ อยู่ แต่ว่า เมื่อเพื่อนชักชวนกันแล้วตกลงกันได้แล้วนี่ เพื่อนก็สละ ราชสมบัติไปบวชได้เลย อย่างนี้แหละ พอบวชเข้ามาแล้ว เรียนกรรมฐานกับพระพุทธเจ้าแล้วไปประกอบความเพียรไม่หยุดไม่ยั้งไม่ท้อไม่ถอย ในที่สุดก็ได้สำเร็จอรหัตผล ทั้งสองพระองค์ท่าน ส่วนพระ ภัททิยะนั้น เปล่งอุทานในที่ต่างๆว่าสุขหนอสุขหนอว่างั้น พระทั้งหลายไม่รู้ ก็ไป วิจารณ์กันว่าโอ้ พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้ เพื่อนบ่นว่าแต่ว่าสุขหนอสุขหนอนี่ เข้าใจว่าจะนึกถึง ราชสมบัติขึ้นมาเป็นอารมณ์แล้วก็ดีอกดีใจ เลยถึงได้พูดออกมาอย่างนี้ ก็ไปกราบทูลพระศาสดาให้ทรงทราบ พระศาสดาจึงได้ให้เรียก พระภัททิยะมา พระองค์ก็ทรงรับสั่งถาม การที่เปล่งอุทานออกมาว่าสุขหนอสุขหนอนั่น ด้วยเหตุผลกลใด พระภัททิยะก็กราบทูลพระองค์ว่าที่ข้าพระองค์เปล่งอุทานออกมาว่าสุขหนอสุขหนอนี่ ไม่ใช่ปรารภราชสมบัติพระสถานอะไรอย่างนั้น คือว่าตั้งแต่ข้าพระองค์ เป็นพระมหากษัตริย์เสวยราชสมบัติอยู่นู่น สะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายอยู่อย่างนั้นนะทั้งที่มีทหารตำรวจอะไร แวดล้อมอยู่พะนั้นนะ มันก็ยังไม่วายที่จะคิดสะดุ้งกลัวภัยอันตรายต่างๆที่จะบังเกิดมีขึ้นว่างั้น หาความสบายใจไม่ค่อยได้ บัดนี้เมื่อข้าพระองค์บวชเข้ามาแล้ว อันนี้มาเจริญสมถวิปัสสนาเข้าไป จะได้เกิดความรู้ ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงขึ้นมาแล้ว หายกลัวเลยว่างั้น ความกลัวทั้งหลายแล้วหายไปหมด จิตใจวิเวกวังเวง ไม่มีห่วงไม่มีอะไรกับสิ่งใดทั้งหมด อยู่ที่ไหนก็ไม่สะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายต่างๆจะไปอยู่ป่าเขาลำเนาไพร อยู่ในถ้ำในเหวที่ไหนก็ตาม ดังนั้นข้าพระองค์จึงได้เปล่งอุทานออกมาว่าสุขหนอสุขหนอ ดังนี้ พระองค์เจ้าก็ทรงรับทราบ ว่าเป็นอย่างนั้นจริง แต่สุขของท่านผู้ สิ้นอาสวะกิเลสแล้วมันไม่ใช่สุขเจือดูด้วยอามิส เจืออยู่ด้วยกิเลสตัณหาอะไรเลย มันเป็นสุขอันบริสุทธิ์สดใสจริงๆมันแตกต่างจากความสุขของผู้ ยังละอาสวะกิเลสไม่ได้ อันนั้นมันสุขเจืออยู่ด้วย อามิส อามิสในที่นี้ท่านหมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆนั่นแหละ เมื่อผู้ใดแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันนั้นได้มามาก ไม้กายกอง สนุกใช้สนุกใจอย่างเนี้ย ถือว่าตนเป็นสุขสบายดี เนี่ยมันเป็นงั้น สุขอันนั้นเรียกว่าสุขเจืออยู่ด้วยเงินด้วยทองเข้าของ ทีนี้ต่อไปถ้าเงินทองเข้าของนั้นหมดลง ความสุขนั้นมันก็หายไปตามกันหมดไปตามกัน อันนี้แหละที่ว่า ความสุขที่เจืออยู่ด้วยอามิส คือวัตถุสิ่งของนั้นไม่จีรังยั่งยืน ให้พึ่งพิจารณากันให้ดี บัดนี้ท่านผู้ทำจิตให้บริสุทธิ์แล้วนี่ ท่านมีจิตใจตั้งมั่นอยู่เป็นหนึ่งไม่มีสองมีสาม ไม่มีสิ่งใดที่มาพะเน่าพะนอจิตใจของท่านให้เป็นสุขสบาย เรียกว่า เมื่อละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้ว จิตนี้ไม่มีกังวลอะไร ไม่เดือดร้อนกับสิ่งใดแล้วก็เป็นสุขตลอดไปเลย เป็นสุขสม่ำเสมอเสมอไปเลย ถึงแม้ว่า จะขาดแคลนปัจจัยเครื่องอาศัยภายนอก อย่างนี้ท่านก็ไม่เดือดร้อน จะมีอะไรไม่มีอะไรท่านก็ไม่เดือดร้อนเลย เพราะว่าท่านไม่ไม่ได้อาศัย ปัจจัยเหล่านั้นเป็นอารมณ์ ก่อให้เกิดความสุขความสบายใจท่านไม่ได้อาศัยเลย ท่านอาศัยความสงบนั่น เป็นเครื่องอยู่เลยพอเดียวนี่ ใจที่สงบจากอาสวะกิเลสต่างๆเหล่านั้น นับว่าเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของท่าน ผู้บริสุทธิ์แล้ว อันนี้นายเพิ่งพากันเข้าใจ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะ พระศาสดาทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัท ปฏิบัติ ไป แล้วละกิเลสไปพร้อมเลย พยายามละกิเลสให้น้อยให้เบาบาง ไปเรื่อยๆความหมายนะ ก็เหมือนอย่างข้อปฏิบัติสามประการ ของคฤหัสถ์ ได้แก่ทานศีลภาวนานะ เมื่อคฤหัสถ์ปฏิบัติตามนั้นไปความโลภความโกรธความหลงมันก็เบาบางลง มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ทีนี้นักบวชก็ทรงสอนให้ เจริญไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา เพราะว่านักบวชไม่มีวัตถุเข้าของอะไรจะมาให้ทานได้ ก็ตั้งสติสำรวมกายวาจาของตนให้บริสุทธิ์ ไม่ล่วงสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ต่างๆเช่นนี้แล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้เว้นจากบาปได้ นั่นแหละเป็นผู้ไม่สร้างบาปขึ้นในกายวาจาใจของตน นั่น ทีนี้เมื่อสำรวมใจ เมื่อสำรวมกายวาจาด้วยดี มีศีลบริสุทธิ์จิตใจก็เบิกบานผ่องใส เมื่อน้อมใจลงสู่ความสงบมันก็ลงได้ง่าย แม้ผู้ครองเรือนก็เหมือนกันเลย การที่ จิตใจมันสงบลงไม่ได้นั้นเพราะมันมีบาปตัวเองสร้างบาปขึ้นมา แล้วบาปนั้นมันก็ไปรบกวนจิตใจให้สงบไม่ได้ เพราะว่าลักษณะของบาปมันเป็นอย่างนั้น จะว่าเป็นมารก็ถูก มันคอยขัดคอยขวางไม่ให้เราหลุดพ้นจาก อำนาจของมันไปได้เลย อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านรู้อย่างนี้แล้ว ท่านจึงไม่ย่อท้อต่ออำนาจของกิเลสนั้น เมื่อกิเลสชนิดไหนมันเกิดขึ้นท่านก็ต่อสู้ ทำความเพียร โดยน้อมเอาพระธรรมคำสอนอันเป็นคู่ปรับกับกิเลสนั้นๆแหละมาเจริญ นี่ เช่นอย่างว่ามันคิดโลภเล่งเพ่งเล็งอยากได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนอย่างนี้นะ อ่า ก็มานึกถึงสันตุติธรรม พระศาสดาทรงตรัสด้วยว่าสันตุติปรมังทานัง ความยินดีตามมีตามได้เป็นทรัพย์อันประเสริฐนี่ เอาทาพระพุทธภาษิตข้อนี้มาวิจารณ์ดู มันหมายความว่ายังไงความยินดีตามมีตามได้นั่น เมื่อวิจารณ์ดูมันก็รู้ได้ ตนแสวงหาเข้าของเงินทองมา ได้มาโดยทางที่ชอบแล้วจะมากก็ดีน้อยก็ดี ก็ยินดีพอใจใช้สอยอยู่เท่านั้น แม้คนอื่นจะมีมากกว่าตนก็ไม่เดือดร้อน ไม่น้อยเนื้อต่ำใจกับความร่ำรวยของคนอื่น อันนั้นก็เป็นบุญของเขา เราบุญน้อยเราก็มีตามน้อย ถ้าหากว่าตนต้องการให้มีมากตนก็ทำบุญให้มาก ทำความดีให้มากเข้าไป อย่าไปแย่งเอาสมบัติผู้อื่น มันเสียเกียรติของความเป็นมนุษย์ มีอุบายสอนใจของตนเข้าไปอย่างนี้ มันก็สามารถปฏิบัติอยู่ในสันตุฏฐีธรรมนั้นได้เลย ความโลภก็ครอบงำจิตใจไม่ได้ อย่างนี้แหละ ถ้าบุคคลมาเจริญเมตตากรุณาอยู่ทุกวันทุกคืนไป พิจารณาดูตัวเองและพิจารณาดูคนอื่นสัตว์อื่น ให้เห็นลงไปว่าเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด ทั้งที่เป็นบัณฑิต ทั้งที่เป็นคนพาล ทั้งที่เกิดในตระกูลสูงและเกิดในตระกูลต่ำ อันโมนี้ ไม่เป็นของแปลก เมื่อมาพิจารณาลงไปแล้วว่า ทุกคนเกิดมาแล้วความแก่ก็บีบคั้นเข้าไป ร่างกายก็ทรุดโทรมไปเหมือนกัน จะจะเป็นคนร่ำรวยมั่งมี จะเป็นเศรษฐีเป็นพระราชามหากษัตริย์ ก็ไม่มีอำนาจอันใดที่จะมาปิดป้องไม่ให้ร่างกายนี้ชำรุดทรุดโทรมได้ ไม่มีเลย เนี่ย ทั้งคนจนทั้งคนรวยทั้งคนมีเกียรติยศชื่อเสียง มีเหมือนกันหมด เมื่ออยู่นานไปร่างกายก็ทรุดโทรมไป โรคภัยก็เบียดเบียนไป ผลสุดท้ายหมดบุญหมดกรรมแล้วก็ต้องแตกตายทำลายขันธ์ลงไป นี่แหละเพราะฉะนั้น เมื่อเพ่งพิจารณาดูทั้งตั้งแต่ตัวเองเนี่ยออกไปถึงบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแล้ว ก็จึงเห็นได้ว่าเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เราควรจะเห็นใจซึ่งกันและกัน ควรจะสงสารกัน ถ้าเราพอที่จะมีปัญญาช่วยเหลือใครตกทุกข์ได้ยากลำบากเราก็ช่วยไปเท่าที่จะช่วยได้ ถ้าหากว่าใจมันน้อมลงไปอย่างนี้แล้วมันก็ ไม่คิดที่จะเบียดเบียนใครแล้ว ไม่คิดที่จะโกรธใครแล้ววันนี้นะความโกรธมันก็เบาบางลง เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าใครไม่ดำริตรีตองอย่างว่านี่นะ มันก็จะเป็นเหตุให้ถือเขาถือเราอย่างว่านี่นะ เดี๋ยวเขาว่าให้เราเขายกโทษเรา เราก็จะไม่ยอมให้เขาต่อว่าหรือยกโทษอย่างนี้มันเสีย เกียรติความเป็นมนุษย์ ก็ต้องตอบโต้กันไปก็ต้องเกิดความโกรธขึ้นอย่างรุนแรง เป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทกันไป ผูกกรรมผูกเวรกันไป กรรมเวรก็น่วงเหนียวไปในวัฏฏะนี่นะ ไปเจอกันที่ไหนก็เป็นอันสังหารกันในที่นั้น ทำทุกข์ให้แก่กันในที่นั้นไป มาพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เบื่อแล้วเบื่อกรรมเบื่อเวรเบื่อต่อการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อย่าเลยงดแล้วเราไม่เบียดเบียนใครละ ใครจะมายั่วยวนชวนทะเลาะเราก็ไม่เอาเราอโหสิกรรมให้หมดเลย นี่ถ้าหากว่ามาดำริตรีตองในใจได้อย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็รักษาศีลได้เลยแบบนี้เนี่ยก็มีศีลบริสุทธิ์ ความโกรธความพยาบาททั้งหลายมันก็เบาบางลงไปจากจิตใจได้ นี่แหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานะ มันเป็นเครื่องบรรเทากิเลสตัณหาให้น้อยเบาบางลงไป แต่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะ ต้องมีอุบายแยบคายในใจอย่างอย่างที่แนะนำมานี่แหละ กิเลสมันถึงจะเบาบางลงได้ คือว่าเราต้องสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจก่อน เมื่อคุณธรรมนั้นเกิดขึ้นในใจแล้วกิเลสมันก็ตั้งอยู่ในใจไม่ได้ เพราะว่าจิตไม่ส่งเสริมมันนี่ จิตมาส่งส่งเสริมคุณธรรมมันเป็นกุศลคือเมตตากรุณานี่นะ เนี่ยเนี่ย เมื่อจิตมาส่งเสริมเมตตาธรรมกรุณาธรรม อยู่ไปอย่างนี้ ไอ้กิเลสคือความโกรธของพยาบาทมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะจิตไม่ส่งเสริมมัน เพราะว่ากิเลสก็ดีบุญกุศลคุณธรรมความดีอะไรๆมันเกิดขึ้นจากจิตนี้ทั้งนั้นเลยถ้าจิตไม่คิด อย่างใดแล้วสิ่งนั้นไม่เกิดแล้ว นี่ขอให้พากันเข้าใจ ดังนั้นเราจะไปส่งเสริมมันความโกรธความเกลียดกันความพยาบาทกันหมู่นี้นะ มันก่อทุกข์ให้ไปในสงสารไม่รู้จักจบจักสิ้น ก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้ เมื่อปัญญามันสอนจิตเข้าไปอย่างนี้จิตมันเห็นตามปัญญาแล้วมัน มันก็งดแหละไม่ส่งเสริมความโกรธแล้วแบบนี้นะ มาเจริญเมตตากรุณาทุกวันทุกคืนเข้าไป เช่นนี้แล้วก็ ทำให้กิเลสเหล่านี้แหละน้อยเบาบางลงไปด้วยข้อปฏิบัติเหล่านี้เอง สุดท้ายก็มาภาวนา ผู้ที่มาภาวนาเข้าไป มันก็ทำให้ความหลงนั่นเบาบางออกไปจากจิตใจ ไอ้ความหลงนี่ไม่ใช่อื่นไกลหรอก คือบุคคลมันส่งแต่จิตออกไปข้างนอกนู่น ไหลไปตามสัญญาอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคต อยู่อย่างนั้นนะไม่ยอมทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้นะ ทีนี้มันก็เลยไม่รู้เรื่องตัวเองไงตัวเองคิดผิดเห็นผิดยังไงก็ไม่รู้ คิดเป็นบาปหรือคิดเป็นบุญก็ไม่ค่อยรู้เลยอะ เพราะมันไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาหาต้นตอของมันอะ มีแต่ส่งใจคิดซ่านออกไปข้างนอกนู่น นี่ลักษณะแห่งความหลงนะให้พากันเข้าใจ ทีนี้วิธีระงับความหลงเหล่านี้ก็ทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้ เพ่ง ลมหายใจเข้าออกเข้าไป ดังที่เคยแนะนำมาแล้วแล้วเล่าเล่ามานั่นแหละ เมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าออกนี่ไม่ท้อไม่ถอยเข้าไป ไม่ยอมปล่อยให้จิตมันคิดซ่านออกไปเหมือนแต่เดิมแล้ว เออจิตนี้มันก็ค่อยสงบลงสงบลง เพราะว่ามันมันไม่มีโอกาสที่จะคิด ส่งออกไปข้างนอกแล้วมันมันก็ ค่อยสงบลงไปทีละน้อยละน้อยไปแหละจิตนี้นะ คือว่าจิตนี้มัน มันมาค้างอยู่ในอารมณ์นะ เออ มันไม่ลงสู่ที่เดิมของมัน ในเมื่อมันยึดอารมณ์มันใดไว้นะ จิตนี้มันก็ฟูอยู่ตามอารมณ์ต่างๆเออลองสังเกตดู ทีนี้พอเรากำหนดละอารมณ์นั้นได้แล้ว เมื่ออารมณ์เหล่านั้นดับลงไปเนี่ยจิตมันจะ จมลงไปเลยแบบนี้นะ จมลงไปหาที่เดิมของมันที่เดิมของมันคือมันที่สงบ ที่สงบที่เดิมของจิตนี่นะ เมื่อมันปล่อยวางเรื่องราวต่างๆภายนอกได้แล้วมันก็เข้าไปสงบอยู่ในที่เดิมของมันนะ นั่นแหละที่ท่านเรียกว่า สัมมาสมาธิแปลว่าตั้งจิตไว้ชอบ คือตั้งจิตไว้ในความสงบในความสว่าง เบิกบานนี่นะ พระศาสดาทรงตรัสว่านี่แหละคือตั้งจิตไว้ชอบ ไม่ไปผูกพันกับสิ่งใดๆภายนอกเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นให้พึ่งพากันฝึกเข้าไป เจริญเข้าไป การทำใจสงบเนี่ยนับว่าสำคัญนะมันเป็นพื้นฐานของปัญญา ถ้าใจไม่สงบแล้วปัญญาในทางธรรมจะเกิดไม่ได้ เมื่อปัญญาในทางธรรมเกิดไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมของจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ได้แก่อริยสัจธรรมทั้งสี่นั้นได้ จุดมุ่งหมายการอบรมฝึกฝนจิตใจนี่ ให้เพื่อใจให้มันสงบลง แล้วก็เพื่อให้ปัญญามันเกิดขึ้นเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้ว ก็จะได้รู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่นี้ นี่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงนะ จุดมุ่งหมายของการเจริญสมถะวิปัสสนานะมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอย่าพากันละเลย อย่าไปนึกว่าอืมเรานี่มันบุญน้อยเราบวชมา อ่าเพื่อพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยก็เอาละ หรือถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกัน เราปฏิบัติศาสนานี่ก็เพื่อให้เป็นอุปนิสัยปัจจัย เพื่อได้บุญกุศลเป็นที่พึ่งของตนไปเบื้องหน้า เท่านั้นเราคงไม่มีหวังจะได้มรรคได้ผลอะไรแล้ว คนใดมีความคิดอย่างนี้หรือว่าพูดอย่างนี้นะ คล้ายๆกับว่าตีตนตายก่อนไข้ดังที่โบราณท่านว่าไว้นั่น พอเจ็บไข้ได้ป่วยลงแล้วเข้าใจว่าตนจะตายแล้วใครเอายามาให้กินก็ไม่ยอมกินนะ ไหนๆมันจะตายอยู่แล้วไม่ต้องกินมันแล้ว อย่างนี้ ที่โบราณท่านว่าตีตนตายก่อนไข้ อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละ ถึงอย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างไรเราก็ไม่ได้มรรคได้ผลอะไรหรอกในชาตินี้นะ พอคิดอย่างนี้เราก็ท้อใจไม่นำพาไม่ ไม่ดูดดื่มในข้อวัดปฏิบัติเลยใจเฉยชาไปเลยอย่างนี้นะ นั่นนะ มันก็เรียกว่า ตนยังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้ บำเพ็ญคุณธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงไว้นี้ให้เกิดมีขึ้นในใจของตน เราไปนึกว่าตนจะไม่ได้มรรคได้ผลตนจะไม่สามารถละกิเลสได้เลยอย่างนี้นะ มันไม่ถูก เราต้องทำลงไปก่อนไหม เมื่อเราทำลงไปแล้ว คุณธรรมอันดีงามบังเกิดขึ้นในจิตใจแล้ว มันนักรู้เองแหละวะเนี่ย มันนักรู้ว่ากิเลสมันเบาบางไปจากจิตใจ มันรู้ด้วยตนเองมาเลยแบบนี้ มันเป็นอย่างนั้น ใครรู้ให้ไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะใครทำคนนั้นรู้เองนะ เพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำกัน ให้เกิดความรู้ความเห็นขึ้น ด้วยตนเองให้ได้ ดังแสดงมาสมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้